สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว shodo X นะครับ เป็นงาน limited นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น limited พร้อมกล่องน้ำตาลพามนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับ limited แต่ กล่อง ไม่ลงทุนมากๆเลยราคาถูกนะครับกล่องสีขาวดำลดงบนะแต่ราคาอย่างแพง ครับ ไม่มีการลงสีนะเป็นสีขาวดำ ส่วนของด้านในนะครับก็ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะครับใส่ถุงแล้วก็ห่อ bubble นะครับเช่นเดียวกัน กับงาน ที่ผมทำรีวิวนะครับแกะกล่องอากิโตะนะครับคือมากันแบบนั้นเลย เปิดกล่องมาห่อ bubble โอ้โหมากนะครับงาน limited ช่างใจร้ายมากเลยนะครับผม ห่อดีๆไม่ได้ทำสีกล่องดีๆไม่ได้ นะครับ บนนะโอเค ต่อไปดูของข้างในกันเริ่มต้นด้วย Kamen Rider Garen Jack Form นะครับผมนี่นะครับ Garen Jack Form ประมาณนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีปีกนะมีมือต่างๆนะครับผมแล้วก็อาวุธของเขานะครับอาวุธของเขาก็มีการลงสีให้เนาะ ถึงจะลงสีไม่ครบแต่ก็ลงสีได้เยอะอยู่ให้เยอะอยู่นะ ครับมือก็มีให้ประมาณนี้เนาะ ถือไพ่ นี่ก็เป็นมือธรรมดาของเขากำมือแบมือถืออาวุธ นะ โอเค ตัว figure นะครับสำหรับตัวนี้ผมต้องบอกนะครับว่าผมจะไม่ได้แกะเล่นนะครับตัวนี้จะเก็บไว้หรือเอาไปขายนะครับผมเพราะว่าตั้งใจจะเก็บแต่ Blade เนาะ นะครับมาดูที่ ตัว figure นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ สำหรับเอาไว้แปะตัว แผงสีฟ้านะครับที่เป็น effect part เวลา background ครับเวลาใช้ท่าไม้ตายเนาะ นี่นะครับสติ๊กเกอร์เขา ก็จะแบ่งเป็นนี่นะฮะ นี่ของกาเลนนะครับ3อันนะ แล้วก็ของ Blade 2อันเนาะนะครับก็ไปติดกันเองนะครับ และตัว Blade นะครับ Blade Jack Form ที่เห็นอยู่นี้ เป็นการผมเอามาประกอบแล้วซึ่งปกติปีกเนี่ย เขาจะแยกชิ้นส่วนมาต้องตัดแล้วก็มาติดกันเองนะครับ ครับ ก็นี่นะครับส่วน figure และ อาวุธของเขานี่นะครับรายละเอียดอาวุธก็ดีอยู่นะฮะมีรอยตัดบ้างตรงนี้ ครับ มีการทำสีให้2ด้านนะครับถึงจะไม่ครบแต่ก็ทำสีให้แล้วก็นี่ครับ มือของเขาถุงซิปนี่เป็นถุงผมเองนะเขาไม่ได้แถมให้ ก็จะมีมือกำนะครับ มือถือไพ่มือแบนะครับแล้วก็ เป็นแผง การกระจายแผงของอาวุธเขานะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการแกะตรงนี้แล้วก็สลับชิ้นส่วนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว figure กันนะครับ ครับสำหรับตัว figure นะครับร่าง Jack form เนี่ย ก็จะเรียกง่ายๆ <laughs> จะเรียกว่าเป็นร่างย้อมแมวก็ได้นะ เพราะเขาเปลี่ยนชิ้นส่วนอกนะครับ แล้วก็ทำสีทองนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มชิ้นส่วนปีกนะครับ เพราะฉะนั้นรูปร่างเขาก็เหมือนเดิมเหมือน Blade นะครับ ดูดีนะครับ คือ ไม่ผอมมากนะครับ ก็ไม่ได้อวบมาก แต่ถามว่าผอมไหมมันก็ผอมแหละ แต่ผมถือว่า จัดอยู่ในรูปร่างที่โอเค นะครับ แล้วก็ซ่อนข้อต่อตรงขาเนี่ย ดูโอเค ดูสวยอยู่นะครับผม คือ ถ้ามองแบบแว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 บเลยนะ ไม่สังเกตเนี่ย ยังคิดว่าเป็น Rider Blade แบบ SSF เลยนะเนี่ย อวยมากไปไหมนะฮะ ก็มองเผินๆนะ คล้ายๆ SSF เลยนะครับ ครับ โอเค มาพูดถึงงานสีกัน นะครับ งานสีเขาก็มีการทำสีให้นะครับ ที่โอเคระดับหนึ่งแต่ เหมือนเดิมมีเยิ้มบ้างเลอะบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็วัดดวงกันไปกล่องใครกล่องมันนะครับ แล้วก็ทำสีขาดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเขาก็ลุงบันเขาจะงกๆสีหน่อย แต่ว่าพีบันไดแล้วนะทำสีให้มัน ครบๆได้ไหมนะ <laughs> นี่นะครับ ก็สีไม่ได้ลงมาให้นะครับ ด้านหลัง อย่างน้อยก็ทำสีเงินด้านหลังให้นะนี่เกาะไหล ด้านหลังก็ทำให้นะ ถึงจะไม่ครบไม่มีสีพี่เข็มขัดก็เถอะนะครับ อ๋อ แล้วตัวนี้มีความพิเศษตรงที่เขาสามารถกางปีกได้เนาะ Jack form นะครับ ก็กางปีกได้ประมาณนี้นะ ปีกเนี่ยเป็นวัสดุแบบยางนิ่มๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับว่าเขาคงไม่มีการหักง่ายๆนะ ปีกเขาก็ทำสีให้นะ ถึงจะเป็นยาง แต่ว่าก็ อย่างที่เห็นนะครับ นี่ สีไม่ครบ สีเยิ้มสีเกินอ่ะคราวนี้ก็มาพูดถึงจุดขยับนะครับสำหรับตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้เมื่อกี้ปีกเรากางให้ดูกันแล้วคราวนี้ก็หัว นะครับ ก็บิดหมุนได้รอบทิศแหละไม่ติดปลอกคอนะ ก้มเงย ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้ ไหล่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเป็นยางนิ่มนะครับ ซึ่ง ก็ข้อเสียก็อย่างที่เคยบอกครับ ถ้ายกนานๆแล้ว มันอาจจะไม่คืนรูปหรืออาจจะมีปัญหาตรงนี้งอก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโพสท่าทิ้งไว้ก็พยายามอย่าโพสให้มันสูงมากเนาะ ครับ เนี่ยเวลาโพสสูงมากแล้วมันจะดันเกาะไหล่ ให้ยกขึ้นแล้วเกาะไหล่เบี้ยวด้วยนะ ก็ส่วนนี้ก็ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับสำหรับการเล่น shodo นะ โอเค ต้นแขนหมุนได้ ครับ ข้อศอกนะครับ มือก็เป็นแกนเสียบนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมุนได้เนาะสองข้างก็เหมือนกัน เอวก็นี่ยกได้เยอะอยู่ประมาณนี้นะ ก้ม ขานะครับ ขาตัวนี้สามารถแหกลงได้ครับ เพิ่มจุดขยับให้เขานะครับ เข่า ครับ เท้านะครับ ส่วนความฝืดของตัวนี้โอเคครับ จับขยับสนุกนะครับ ไม่หลวมไม่แข็ง นะครับ กำลังพอดีนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับตัว shodo X Kamen Rider Blade Jack Form นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม เขาก็มาเป็นแพ็คคู่นะครับ แต่ว่าผมก็หยิบ มาเล่นแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เพราะฉะนั้นผมก็จะสรุปเฉพาะตัวนี้นะครับ รูปร่างก็สวยดูดีตามมาตรฐาน ของ shodo X ตัว Rider Blade อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงไอ้แพ็คข้างหลังที่กางได้ ซึ่งพอกางแล้วมันก็ดูอลังการดีไปอีกแบบเนาะ นะครับ รูปร่างก็สวยนะ จุดขยับก็มาตรฐานเขานะครับ ไม่แข็ง ไม่ลื่นเกิน ไม่ฝืดเกินนะครับ ไม่หลวม เรื่องการทำสีก็มีบ้างนะครับ ก็นี่ฮะสีตาสีล้นสีเยิ้มซึ่งนิดนิดหน่อยๆครับ อันนี้ก็มองข้ามได้นะครับ ส่วน ไอ้ตรงไหล่นะครับ มันเป็นชิ้นส่วนยางนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียของเกาะไหล่ ครับ ก็สำหรับตัวนี้ปัญหาเดียวก็คือเรื่องเดียวเหมือนเดิมนะฮะคือมันเป็น limited นะครับ แล้วราคาก็สูง ครับผมก็มีอาจจะมีหลายคนที่พลาดตัวนี้เพราะว่าเห็นว่ามันราคาสูงนะครับผม แล้วก็ร่างมันก็เหมือนกับย้อมแมวด้วยเนาะมันก็เลยไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับบางคนที่ อาจจะ มองข้ามตัวนี้ไปนะครับ ยังไงดูรีวิวนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ